ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อรุธนะคะ อยู่สระแก้วค่ะ จะมาเป็นพยานให้กับไฟพระวิญญาณค่ะ แต่ก่อนหนูไม่ได้เชื่อไฟพระวิญญาณ แต่ว่าหนูเป็น christian ตั้งแต่จำความได้อะค่ะ ก็จะ ไปโบสถ์กับพ่อแม่อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ตัวเองก็จะมีอาการคนปกติเขาไม่เป็นอะค่ะ เป็นแบบว่า โดนวิญญาณชั่วรบกวนอย่างเงี้ยค่ะ แรกๆก็เดือนละครั้ง พอมันนานเข้าก็ เดือนละ2ครั้ง คือเป็นถี่จนแบบว่าวันหนึ่งอะค่ะ เป็น 3-4 รอบอะค่ะ ทีนี้ก็หาวิธีที่แบบว่าทำยังไงถึงแบบว่าตัวเองจะหลุดจากตรงนี้ได้ค่ะ ก็แสวงหามาเรื่อยๆ กันเป็นประมาณ4ปี จนได้มาเจอคลิปอาจารย์หมอวรุณนะคะ ก็แบบว่า หนูก็นั่งถักไม้กวาดอยู่ ทีแรกหนูก็ไม่ได้ตั้งใจจะฟังคำเทศนา หนูจะดูหนังเป็นซีรีส์หนังจีนอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> แต่ของอาจารย์หมอมันเด้งขึ้นมาค่ะ ทีนี้หนูก็พระเจ้ารู้จักแล้ว พระเยซูรู้จักแล้ว แต่อยากรู้จักพระวิญญาณอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยพิมพ์พระวิญญาณใน Google นะคะ ก็อาจารย์หมอเด้งขึ้นมา คือแบบว่ามันไม่ไหวแล้วก็คืออยากรู้อะ หนูก็เลยเข้าไปดูเป็นซีรีส์ของอาจารย์หมออะค่ะ พระวิญญาณอะค่ะ ใช่ หนูก็เข้าไปดู หุ้ย อ๋อ พระวิญญาณเป็นแบบนี้เหรอ พระวิญญาณเป็นผู้ช่วยเราเหรอ ตั้งแต่นั้นก็เลยเปิดใจรับพระวิญญาณนะคะ เพราะว่าชีวิตคือแบบไม่ไหวแล้ว ครอบครัวก็เดือดร้อนเหมือนกัน <laughs> หนูก็เดือดร้อน แบบว่าหนูไม่อยากเป็นแล้วอะ ก็ถามพระเจ้าว่าพระเจ้า ไม่อยากเป็นแล้ว ทำไมพระเจ้าไม่ช่วยหนูอะ อย่างเงี้ย คือคำถามแต่ละวันนะคะ ว่าทำไม ทำไม ทำไมพระเจ้าไม่ช่วยหนู ทำไมมันเป็นอีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ลักษณะเหมือนจะด่าพ่อ <laughs> แต่ว่าก็เกาะขาพ่อไว้ พ่อช่วยหนูหน่อย แต่อีกสักพักก็ด่าพ่ออะไรประมาณเนี้ยค่ะ <laughs> เป็นแบบนี้นานเหมือนกัน ก็ตัวเองไม่รู้ว่า พระเจ้าเป็นคนเอาออก แต่เรากลับไปว่าพระเจ้าทำไมมันเป็นอีกแล้ว พระเจ้าบอกไม่ใช่เหรอในพระคัมภีร์อะ ที่ว่าพระเยซูอะค่ะขับผีออกเงี้ยใช่ไหม แต่ทำไมกับหนูมันไม่ออก พระคัมภีร์ไม่เคยเลิกอ่านเลยค่ะ ก็คือ อ่านทุกวันแล้วก็หนักด้วย ตะบี้ตะบันอ่านเลยอะไรประมาณเนี้ย ก็ไม่หาย นมัสการก็ไม่หาย จนมาเจอไฟอาจารย์หมออะค่ะ ฟังได้ประมาณปีหนึ่ง คือเราฟังใส่หูฟังแล้ว ทีนี้มันมีอาการผีออกแบบกรี๊ด ผีออกก็คือเหมือนปกติ แต่ว่ามันไม่เหมือนกับที่เราตอนไม่ได้เชื่อไฟอะค่ะ คือแบบพอมันออกไปแล้วมันรู้สึกดีแล้วเราก็ อาจารย์หมอบอกว่าให้เราหาโบสถ์ที่มีไฟอยู่ หนูก็ไปหา จนไปเจอโบสถ์นิวายค่ะโบสถ์ที่บางนาค่ะรู้จัก ผ่านทางคลิปพยานที่ทำออกมาค่ะครั้งแรกก็ไม่รู้จักทางไปก็ไปกับป้าค่ะแล้วทีนี้พอไปก็ไปให้อาจารย์วางมือกลับมาคืออาการนั้นน่ะมันไม่มีอีกเลย จนหนูกลับมาบอกน้าอยากไปทีนี้ไปวันอาทิตย์ค่ะอาจารย์คมเอกเดินมาวางมือหนูก็จะมีอ้วกมีไอออกใช่ไหมคะพออาจารย์วางมือให้ตอนนั้นก็คือหวนกลับมาคิดได้ว่า <laughs> สิ่งที่เราด่าพระเจ้าไปอ่ะ ทำได้ไงอ่ะพระเจ้าช่วยแท้ๆอย่างเงี้ยค่ะก็คือ พระเจ้าแบบเปิดเผยให้เห็นเลยว่า สิ่งที่เราไม่เข้าใจแบบไฟพระเจ้าล้างใช่ไหมคะความคิดไม่ดีอะค่ะมันออกไปหมดแล้วทำให้เห็นถึงว่าวิที่เราทำไปอ่ะบอกพระเจ้าค่ะหนูขอโทษหนูไม่ได้ตั้งใจหนูไม่รู้ หนูก็เลยแบบขอบคุณพระเจ้าถ้าเกิดไม่รู้จักกับไฟของพระเจ้าอย่างเงี้ยชีวิตจะเป็นยังไงครอบครัวจะเป็นยังไงก็คงไม่ดีขึ้นก็ขอบคุณพระเจ้าที่ไฟพระวิญญาณมาล้างตัวหนู ล้างครอบครัวของหนูที่ทำให้หนูแบบรักพระเจ้ามากขึ้น อยากจะไปโบสถ์ทุกวันก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่ไฟพระวิญญาณเปลี่ยนชีวิตหนูแล้วก็เปิดเผยให้เห็นสิ่งที่ว่าสิ่งไหนเป็น ของพระเจ้าสิ่งไหนที่เป็นของมาร แล้วเราจะใช้ชีวิตยังไงหลังจากที่เราได้รับไฟแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ชื่อทิพย์ค่ะ จากสระแก้วนะคะ เป็นภรรยาของก้าวค่ะ ก่อนที่จะเชื่อในเรื่องของไฟพระวิญญาณก็เราก็เชื่อพระเจ้ามาตั้ง 18 ปี จากคริสตจักรเดิมค่ะ กลับมาบ้านก็ ลุ่มๆดอนๆแบบก็ยัง มี ทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้าง แล้วก็มันไม่มีความสุขอะไรเลยค่ะ ทั้งที่เราก็เชื่อพระเจ้าแล้วเราก็ไปโบสถ์แล้ว ไปทุกวันสะบาโตเราไม่เคยขาดกลุ่มย่อยกลุ่มอะไรเราก็ไปอย่างนี้ค่ะ กลับมาเราก็เหมือนเดิม ลูกเราก็ยังเหมือนเดิม ชีวิตของเราก็ยังเหมือนเดิม ทำไมมันเหี่ยวมันเฉา มันแห้งแล้งขนาดนี้ในชีวิตของเรามันไม่ชุ่มชื่น มันไม่มีชีวิตชีวาอะไร ก็ขอบคุณพระเจ้าพอเรามาเชื่อพระเจ้าผ่านทางหลานนี่ค่ะ หลานก็จะเป็นคน ฟังอาจารย์หมอวรุณก่อนค่ะ ครั้งแรกเราเดินผ่านไปผ่านมาเราก็บอกว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงหัวเราะ ทำไมเขาถึงมีความสุขพูดภาษาพระวิญญาณภาษาสวรรค์อะไร เขาเต้นโลดเต้นอะไรของเขาประมาณนี้เนาะ หลายวันเข้าหลายวันเข้าเราก็เดินผ่านไปผ่านมาก็ หลานก็แนะนำให้ฟังอาจารย์หมอวรุณ เราก็ไม่รอช้าเลยค่ะ เราอยากเป็นแบบนี้เนาะ อยากมีความสุขแบบนี้ แล้วก็เราก็ตัดสินใจเราฟังเลย ฟังนี้ก็ มาถึงแบบ จุดที่ดีมากเลยแบบอ๋อเป็นอย่างนี้เองอย่างนี้เอง ทำไมครอบครัวเราไม่เป็นอย่างนี้เองแบบเหมือนตาเราได้เปิดสว่างขึ้นได้เห็นว่า เรามาเชื่อในไฟพระวิญญาณเป็นแบบนี้ชีวิตของเราแบบดีขึ้นแบบนี้แบบนี้อาจารย์ก็จะแบ่งปันในเรื่องของไฟอะไรแล้วก็ตัดสินใจรับเชื่อผ่านทาง อาจารย์หมอวรุณเลยแล้วก็รับไฟกับอาจารย์หมอวรุณเลยมันดีอย่างนี้เองจากนั้นมาเรานมัสการเราก็ไม่เหมือนเดิมก็อยากขอบคุณพระเจ้าว่าพอเชื่อในเรื่องของไฟก็ครอบครัวของเราก็การที่เราไม่ค่อยเข้าใจกันความเข้าใจความเอ็นดูความรักใคร่ความ เห็นอกเห็นใจกันทุกอย่างอะค่ะคือพระเจ้ากลับคืนมาให้เราหมดเลยแล้วก็พระเจ้าก็ให้สันติสุขความชื่นชมยินดีลูกชายคนเล็กก็พระเจ้าก็อวยพร หลายอย่างพระเจ้าให้สติปัญญาเขาในการสอบเขาก็ได้เกรด4ทุกวิชาแล้วก็ได้คะแนนดียอดเยี่ยมแล้วก็สอบได้ที่1ของห้อง ตั้งแต่นั้นมาครอบครัวของเราก็ รู้สึกว่าเรารักกันมากขึ้นเราแสดงความรักได้ตลอดเวลาเลย <laughs> ค่ะจริงๆค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ
สวัสดีครับผมก้าวสระแก้วครับ ก็อยากจะเป็นพยานขอบคุณ พระเจ้าสำหรับไฟพระวิญญาณของพระเจ้าที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของผมได้ผมก็เป็นสามีของ คุณทิพย์นะครับก็เชื่อพระเจ้ามาก็ประมาณ18 ปีเกือบ19 ปีแต่ว่าชีวิตของเรารู้สึกว่ามันไม่ไปไหนมาไหนในการรับใช้ของเราก็รู้สึกว่ามันจะขึ้นก็ไม่ขึ้นจะลงก็ไม่ลงแต่ดูเหมือนว่ามันจะแย่ด้วยซ้ำในการรับใช้พระเจ้าในการเดินกับพระเจ้าในทุกๆวัน แถมชีวิตของเราก็ไม่ต่างจากชาวโลกทั่วๆไปต้องยอมรับว่าผมขนาดรับใช้พระเจ้าแล้วเชื่อพระเจ้าก็ยังมีแอบกิน ยังมีแอบดื่มแล้วก็ยังมีแอบเล่นการพนันได้มีโอกาสสอนในกลุ่มละวีในห้องละวีเด็กๆแต่ว่าชีวิตของเราไม่ได้สะท้อนถึงสิ่งที่เราได้แบ่งปันถึงสิ่งที่เราสอนชีวิตของเราไม่ได้สอดคล้องกับพระวจนะคำของพระเจ้าที่เราได้แบ่งปันและสอนให้กับพี่น้องที่ฟังเรามีพระวิญญาณก็ฟ้องอยู่ในใจว่าชีวิตของเรายังไม่เปลี่ยนเลยแต่เรายังไปสอนแต่เรายังมีไปแบ่งปันและยังไปหนุนใจพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า ละอายใจตัวเองและก็ชีวิตของเราก็ไม่ได้ไปไหนมาไหนแต่ว่าโบสถ์เราก็ไปทุกวันสะบาโตเราก็ไม่ได้เคยขาดนะครับกิจกรรมอะไรที่มีในคริสตจักรเราก็ทำมันไม่ไปไหนมันก็อยู่แค่นั้นอะไรประมาณเนี้ยครับ ตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเรื่องไฟพระวิญญาณของพระเจ้าเป็นยังไงแต่พอได้มีโอกาสได้ยินในเรื่องราวของไฟพระวิญญาณสุดของพระเจ้าก็เหมือนกับภรรยาได้เห็นหลาน นมัสการพระเจ้า ตั้งแต่ผมเชื่อพระเจ้ามา 18 ปี ผมไม่เคยเห็น christian หัวเราะแล้วก็ร้องไห้และนมัสการอะไรมันจะน้ำหูน้ำตาน้ำมูกไหลทำไมนมัสการได้ลึกขนาดนั้นผมไม่เคยเห็นอย่างนั้นผมก็เดินผ่านไปเขาก็นมัสการพระเจ้าของเขาแล้วก็พูดภาษาพระวิญญาณที่เราไม่เข้าใจที่เราไม่รู้ตอนนั้นนะครับ ผมก็เลยอยากฟังบ้าง ก็ไม่ได้ต่อต้านนะครับแต่ว่าในคริสตจักรเดิมน่ะเขาก็จะบอกเราว่า คลิปของอาจารย์หมอเนี่ยเป็นคำสอนที่ไม่ถูกต้อง เป็นคำสอนผิดอะไรเงี้ยจะผิดหรือถูกยังไงผมขอพิสูจน์เองแต่ผมก็ไม่ได้ว่าไม่เชื่อฟังแต่ผมก็อธิษฐานพระวิญญาณพระเจ้า ถ้าสิ่งนี้เป็นจริงขอพระเจ้าทรงเปิดเผยให้กับลูกขอให้ลูกได้เข้าใจว่าไฟมันมีจริง สิ่งที่มีอยู่ในพระคัมภีร์มีจริงและผมก็เริ่มฟังพระคำของอาจารย์หมอวรุณ และฟังไปแล้วก็พระคัมภีร์ก็เปิดไปด้วย มันไม่ได้ผิดเพี้ยนไปจากพระคำของพระเจ้าอาจารย์ก็สอนดีสอนจริงสอนลึกสอนแล้วเราเข้าใจแล้วเราอ๋อเวลาฟังพระคำผมไม่ค่อยแบบอ๋อแบบมันไม่แปลกปราบใจเวลาฟังแต่เวลาฟังอาจารย์หมอผมรู้สึกว่ามันแปลกปราบใจและคำเทศนามันลึกและทำให้เราเข้าใจมากขึ้นในเรื่องของไฟพระวิญญาณผมก็รับต้อนรับพระเจ้าในเวลานั้นรับไฟพระวิญญาณสุดของพระเจ้าในเวลานั้นผมก็นอนพูดภาษาแปลกๆอยู่ตรงระเบียงตรงนั้นน่ะแล้วผมก็เริ่มฟังหนักขึ้นหนักขึ้นฟังเลยฟังแต่อาจารย์หมอ ก็เรารู้สึกว่าเรานมัสการพระเจ้าได้ลึกขึ้น เรารู้สึกว่าเรานมัสการพระเจ้าได้ซาบซึ้งโอ้ทำไมมันตื่นเต้นเหลือเกินอ่ะเหมือนหัวใจมันจะหลุดออกมาครั้งแรกเลยนะครับแล้วก็อธิษฐาน ขอพระเจ้าทรงนำ ว่าจะให้ลูกอยู่ที่ไหนผมอธิษฐานเกือบ5 เดือนชัดเจนเลยพระเจ้าก็ตัดผ่านทางพระวจนะคำของพระเจ้า 2-3 ครั้ง ผมก็เลยชัดเจนผมก็เลย ไปบอกกับผู้นำเดิม ผมจะย้ายคริสตจักรเราก็จากกันด้วยดีเราไม่ได้มีอะไรกันก็ตั้งแต่วันนั้นก็จนถึงวันนี้ชีวิตผมรู้สึกว่าตาใจผมถูกเปิดมากนะครับ ฝ่ายวิญญาณของผมถูกเปิดมากเลยชีวิตในฝ่ายวิญญาณกับพระเจ้ารู้สึกว่ามันดีขึ้น การนมัสการของเราเปลี่ยนไปแล้วก็วันหลังมาผมเลิกดื่มเบียร์ เลิกเล่นการพนันไม่เอาเลยแล้วก็กลับมาเป็นสามีที่ดี ความสัมพันธ์ของเราก็กลับคืนมาเพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าจะเตือนเราอยู่บ่อยๆว่าสิ่งที่เราทำแบบเนี้ยมันไม่ถูกนะ มันผิดนะมันไม่ใช่นะพระวิญญาณจะเตือนเราและทำให้เรากลับใจเร็วขึ้นขอบคุณไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าจริงๆ ขอบคุณ อาจารย์หมอ <laughs> จริงๆที่มีโอกาสได้นำไฟเข้ามาจากวันนั้นจนถึงวันนี้พระเจ้าพิสูจน์เลยว่าไฟบริสุทธิ์ของพระเจ้ามีจริง ขอบคุณพระเจ้าครับ